อ๋อสวัสดีครับน้องๆครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูครับกับรีวิวจาก sd Gundam Hero The Legend of Dragon Knight นะครับ โดยตัวที่เราจะรีวิวนะครับคือนี่เลยครับ Superior Strike F Dragon นะครับผม หรือก็คือร่างรวมร่างครับของ Knight Strike Gundam แล้วก็ Shining Grasper Dragon ให้เกิดเป็นนักรบสีทองคนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง Superior Strike F Dragon จะเป็นบ้างนั้นเรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่า โอเค พอฉันมาดูกล่องก่อนนะครับผมกับอ่านี่เลยครับ sd Gundam Hero Superior Strike F Dragon นั่นเองนะผม หน้าตาครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นั่นเองนะผม โดยที่เห็นนะครับว่าตัวนี้ครับจะ base มาจาก Superior Dragon แล้วก็ Strike Freedom Gundam นั่นเองนะผม จะเป็นในรูปเลยนะครับ ซึ่งเราบอกครับว่าหน้าตาหน้ากล่องครับก็ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ดูอลังการเป็นแบบนักรบมังกรสีทองนั่นเองนะผม จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ อ่าแน่นอนครับมาจากภาคในส่วนของ sd Gundam Hero The Legend of Dragon Knight นะครับ อ่าโดยข้างกล่องครับก็จะว่าตัวนี้ครับมีความเป็นมายังไงหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งบอกว่าข้างกล่องเนี่ยสีทองสวยมากเนื่องจากว่ามีการพ่นสีเพิ่มนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับอ่าโดยกล่องนี้ครับ สิ่งที่ให้มาเลยเนี่ยมีแค่อย่างเดียวนะครับคืออาวุธนะครับที่มือที่มีชื่อว่า Sun Originate เท่านั้นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล่องนี้นะครับเราจะต้องมีอีกกล่องหนึ่งมาเล่นด้วยเพื่อให้เสร็จสมบูรณ์นั่นเองก็คืออีกกล่องหนึ่งจะเป็นกล่องนี้ครับอ่านี่เลยครับ Alternative Justice Infinity Dragon เองครับผม โดย สอง กล่องนี้นะครับเราสามารถนำมาประกอบร่างกันให้กลายเป็นสุดยอดนักรบได้นั่นเองนะครับผม จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ โอเค เพราะฉะนั้นเรามาดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับอ่ะของข้างในครับผมให้มาทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับ จะมีส่วนของตัวหุ่นนะครับผม จะมี part มือ Sun Originate มาให้นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยจะมี part สำหรับการใช้ในการประกอบร่างมาด้วยนะครับ แต่ว่า part นั้นเนี่ยผมนำไปประกอบเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวรอตอนที่เรารีวิวตอนตัวประกอบร่างทีเดียวเลยนั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราดูตัวหุ่นกันแบบใกล้ๆกันก่อนดีกว่าผมกับอ่านี่เลยครับ Superior Strike F Dragon นั่นเองนะผม ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าถึงแม้ว่าข้างๆกล่องเนี่ยมันจะสีทองสดใสสวยงามมากนะครับ แต่ว่าพอเป็นของจริงที่ไม่มีการทำสีเพิ่มเนี่ยก็ต้องบอกครับว่าเป็นตัวที่สีทองดูไม่ได้แย่เลยนะครับ กลับกันครับตัวนี้เป็นตัวที่สีทองถือว่าค่อนข้างดูดีด้วยซ้ำนะครับผมคือมันดูเป็นนักรบมังกรสีทองจริงๆนั่นเองครับไม่ใช่เป็นทองเทียนพรรษานะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งถ้าเกิดเรามองกันในภาพรวมเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำการติดสติกเกอร์ครบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่นำไปประกอบร่างเนี่ยมันต้องมีทำนู่นทำนี่เพิ่มแล้วกลัวสติกเกอร์ขาดนั่นเองครับผมแต่ว่าแม้ว่าผมเนี่ยจะทำการติดสติกเกอร์ไม่ครบนะครับมันก็ยังถือว่า ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ดูเป็นหุ่นจริงๆที่แบบดูออกไปสู้ได้จริงๆนะครับผมไม่ใช่เหมือนกับเป็นหุ่นละล้นสีทองนั่นเองนะผมจะเป็นในดูนะครับว่าถือว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากเลยนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ชอบ Strike Freedom Gundam สุดๆนะครับแต่ตัวนี้ครับผมถือว่าผมบอกเลยครับว่าผมค่อนข้างชอบในดีไซน์มากเลยนั่นเองแล้วผมรวมถึงเรื่องของ detail นะครับผมจะเห็นว่า detail ต่างๆต่างๆตามตัวเนี่ยพอเราไม่ทำการติดสติกเกอร์นะครับมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า การแยกส่วนต่างๆ การแยกในส่วนของตัวเนื้อสัมผัสต่างๆนะครับ มันชัดเจนนะครับว่าตรงไหนลายเป็นยังไง ตรงไหนมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ เพราะงั้นคนที่ทำสีเพิ่มหรือคนที่ทำ detail เพิ่มเนี่ยก็บอกว่าถือว่าทำได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับผมอ่ะข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ชอบ Strike Freedom เพราะว่ามันไม่ปีกมันไม่ไม่เท่เนอะแต่ว่าแต่ว่าปีกตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างทำได้ดูดีมากเลยนะครับแล้วก็เข้ากับตัวหุ่นมากด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับแล้วผมค่อนข้างชอบลายตรงปีกมากนะครับผมโอเคจะเป็นแบบนี้เนอะโอเคทีนี้ครับเราดูเรื่องของรายละเอียดต่างๆไปแล้วนะครับผมเรามาดูเรื่องของจุดขยับดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกกันว่าถือว่าหุ่นตัวนี้เห็นว่ามีปีกใหญ่มากๆมีชิ้นส่วนใหญ่ๆเกะกะใช่ไหมครับแต่จุดขยับของคนนี้เนี่ยถือว่าไม่น้อยเลยนะครับอย่างแรกครับเราสามารถขยับหัวได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ค่อนข้างเต็มที่นะครับผมก็ถือว่าการหมุนหัวเนี่ยไม่ได้ติดปัญหาแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดติดสติ๊กเกอร์ครบเนี่ยมันจะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเพราะงั้นเวลาจับก็ระวังมือด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นแบบนี้แล้วก็ถัดไปนะครับอ่าส่วนแขนนะครับ ถามว่าติดปีกไหมนะครับคำตอบคือติดนะครับแต่ปีกสามารถหันหลบได้เพราะฉะนั้นแขนเราก็สามารถขยับเพิ่มได้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ถือว่าขยับได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมจะเป็นแบบนี้แล้วก็แน่นอนว่าหัวครับก็สามารถขยับหลบแขนได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับอ่าแล้วก็หมุนแขนซ้ายขวาได้เล็กน้อยนะครับแบบนี้แล้วก็ part ตรงนี้นะครับเราสามารถขยับแขนขึ้นขยับแขนลงได้นิดนึงเห็นไหมจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มือสามารถหมุนได้สามารถถอดได้นะครับผมอ่าแล้วก็ถัดไปส่วน body นะครับส่วน body เนี่ยจะเห็นว่าสติกเกอร์ค่อนข้างน่ากลัวใช่ไหมครับแล้วก็แน่นอนเขาของทำสติกเกอร์ตรงนี้ขาดไปเรียบร้อยแล้วเพราะงั้นการจะหมุนเอวตัวนี้นะครับกรุณาระวังด้วยเช่นกันนะครับผมไม่ให้มันหมุนเนี่ยเยอะเกินไปแล้วสติกเกอร์ขาดแบบผมนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะนี้ถัดไปนะครับส่วนขานะครับซึ่ง เป็นส่วนที่ผมบ่นในลายนี้แทบทุกตัวนะครับตัวนี้นะครับก็ไม่ต่างกันนะครับคือเราบอกกันว่าขาตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีสองจุดชัดเจนเลยคือจุดนี้เป็นสติกเกอร์ใช่ไหมครับแล้วจุดนี้เนี่ยเป็นเดือยขึ้นมาที่สำคัญคือถ้าเกิดเราต่อเต็มที่นะครับตรงนี้และตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นขาเนี่ยครับแน่นอนครับมันสามารถขยับขึ้นมันสามารถขยับของมันได้นะครับเห็นไหมขยับได้นิดนึงนะครับแต่ประเด็นคือถ้าเกิดเรามีการติดสติกเกอร์ครบเรียบร้อยนะครับทั้งตรงนี้มันจะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยเพราะงั้นต้องบอกว่าถ้าเราจะขยับขาเนี่ยครับตัวนี้เนี่ยต้องระวังไม่ให้สติกเกอร์ขาดมากนะครับถามว่าขยับได้ไหมสามารถขยับได้หน่อยนึงนะครับผมแล้วก็ถ้าให้ผมแนะนำเลยคือตัวนี้เนี่ย ผมให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นหุ่นที่เราบินอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสียบฐาน display ตั้งท่าบินเนี่ยครับมันจะดูดีกว่านั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ส่วนปีกนะครับอ่าสามารถขยับอย่างที่เห็นแล้วครับหมุนปีกได้เต็มที่ครับเอาเข้าออกขึ้นลงขึ้นลงได้หมุนได้เต็มที่แล้วก็ส่วนหางนะครับเอาขึ้นเอาลงได้นะครับบิดได้แบบนี้นะครับซึ่งหางนะครับเป็นจุดที่ผมชอบมากเพราะว่าหุ่นตัวนี้ผมบอกไปครับว่าส่วนขาเนี่ยมันต้องถ่างออกอย่างที่ในใบต่อบอกนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเข้ามาตรงนี้ขามันจะชิดไปเพราะว่ามันติดตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยส่วนหางครับได้ทำหน้าที่ในการช่วยยันไว้แบบนี้ครับไม่ให้หุ่นเนี่ยล้มลงไประหว่างการยืนนั่นเองแล้วผมซึ่งถือว่าเป็นการดีไซน์การออกแบบที่ดีแล้วก็เข้ากับหุ่นด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะโอเคทีนี้ ถัดไปเรื่องของลูกเล่นนะครับผม ตัวนี้เล่นมีอย่างเดียวครับคือถอดมือออกนะครับผม ใส่มือใหม่เข้าไปนะครับผม ถอดมือออก นะครับ แล้วก็ใส่มือใหม่เข้าไปนะครับ เป็นการโจมตีด้วยท่า Sun Originate นั่นเองนะผม ซึ่งถามว่ามือนี้ดูดีไหมนะครับ อ่า แน่นอนว่าเราก็สามารถ action ท่าเหมือนกับคุณเนี่ยกำลัง ใช้ฝ่ามือนะครับจู่โจมอีกฝ่ายได้นั่นเองนะผม แต่นี้ผมก็มีประเด็นอันนี้เป็นใช้คำว่าเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันเนอะคือผมรู้สึกว่าอาวุธประเภท หมัดต่อสู้นะครับแบบยิงแสงตุ้มๆหรือแบบเข้าไปชกเขาเนี่ยครับมันดูไม่เหมาะกับทั้ง Strike Freedom Gundam แล้วก็ไม่เหมาะกับทั้ง Superior Dragon ด้วยนะครับ เพราะว่า Superior Dragon เนี่ยใช้ดาบในการต่อสู้ ใช้ธนูในการต่อสู้ แล้วก็เหมือนกับใช้โล่ในการยิงบอลไฟออกไป ส่วน Strike Freedom เนี่ยรู้อยู่แล้วล่ะยิงปืนอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้หมัดเนี่ยครับไอ้หมัดเนี่ยมันดูไปอยู่กับสองตัวแหละอ่ะถ้าเป็นภาค Seed ก็ Destiny Gundam ถ้าเป็นทั่วไปก็ God Gundam นั่นเอง ผมรู้สึกว่าไอ้วุธนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับหุ่นเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าโอเค ถามว่ามันสวยไหมมันเข้ากับหุ่นไหมก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นในดีไซน์ลักษณะนี้ผมก็บอกว่าถือว่าค่อนข้างดูดีค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับในการที่หุ่นตัวนี้มีอาวุธเป็นมือสีแดงในรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ชื่ออาวุธเนี่ยมันเท่ด้วยแหละ Sun Originate นะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอเคทีนี้ ถามว่าตัวนี้เนี่ย story มันมีความเป็นมายังไงนะครับ ต้องบอกว่าผมไม่รู้นะครับ คือข้างกล่องมันเขียนแค่ว่าตัวนี้เนี่ยคือนักรบมังกรทองที่ถูกเกิดจากการรวมระหว่าง Knight Strike Gundam แล้วก็ Shining Grasper Dragon เขียนมาแค่นั้นนะครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งอย่างที่เรารู้จากหุ่นตัวนี้นะครับ คือการรวมร่างของพระเอกแล้วก็สัตว์คู่ของเขานั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับ แต่ที่นี่ครับหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเกือบทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จัก Strike Freedom Gundam อยู่แล้วนะผมคงไม่ต้องอธิบายเพิ่ม แต่หลายๆคนจะสงสัยว่าแล้ว Superior Dragon เนี่ยคือใครนะครับผมอ่า Superior Dragon เนี่ยครับมันจะเป็นใช้คำว่าอะไรดีครับ ใช้คำว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ถือว่าแข็งแกร่งเนี่ยครับที่สุดในจักรวาล sd Gundam นะครับซึ่งเขาเนี่ยมักจะออกมาในตอนจบของกันดั้มหลายๆภาค เช่น sd Gundam ภาคแรกเลยนะครับผม หรือก็จะเป็นในส่วนของตัวอ่าภาคเลยนะ sd Gundam Force นะครับ แล้วก็ล่าสุดที่โผล่มาเนี่ยก็จะเป็นใน อ่า Build Fighter Trai ตอน Island War ใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่ได้โผล่มาในร่างของ Superior Dragon แต่โผล่มาในร่างของ Superior Kaiser ก็คือร่างเหนือสุดยอดขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผม จะเป็นรูปแบบนี้ครับ ซึ่ง Superior Dragon เนี่ยครับเป็นตัวตนที่เราจะต้องใช้ด้านมืดและแสงสว่างอย่างละครึ่งนะครับ มาทำการรวมร่างเป็นอย่างเดียวเพื่ออัญเชิญ Superior Dragon ขึ้นมานะครับผม เพราะงั้นในภาคแรกเนี่ยครับก็คือจะเป็น Superior Dragon แยกเป็น สองส่วนคือ Knight Gundam แล้วก็ซาตานกันดั้มนะครับ และสองคนนี้เนี่ยทำการรวมเป็นหนึ่งครั้งหนึ่งให้กลายเป็น Superior Dragon ในตอนจบนั่นเองนะครับผม นั่นแปลว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยครับได้มีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องจากการที่ว่าเราต้องเอาแสงกับมืดเนี่ยรวมเป็นหนึ่งนะครับผม แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ การรวมร่างของ Superior Dragon ร่างนี้เนี่ยคือการเอาพลังของแสง สอง อย่างคือ Knight Strike Gundam แล้วก็ Shining Grasper Dragon เนี่ยครับมารวมร่างกันเท่านั้นเองนะผม เพราะงั้นต้องบอกว่า แน่นอนครับว่ามันมีร่างเหนือสุดยอดกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะเป็นไงเนี่ยเอาไว้ว่าติดตามไว้ในวิดีโอถัดๆไปแล้วกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดผมงั้นแหละว่าหลายๆคนน่าจะสังเกตเห็นกันแล้วนะครับว่าลูกเล่นการประกอบร่างเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าจะเห็นนะครับว่าตัวนี้เนี่ยทุกส่วนของหุ่นเลยนะครับยกเว้นส่วนเขานะมีการผ่ากลางทั้งหมดเลยนะครับผมเมื่อจะเป็นส่วนหัวส่วน body ส่วนขาเอวตรงนี้นะครับผมเอวข้างหลังก็แบ่งนะครับหางก็แบ่งครึ่งนะครับเกาะหัวก็แบ่งครึ่งนะครับผมแล้วก็ที่ปีกเนี่ยมีรูให้เสียบอะไรได้แน่นอนสักอย่างใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือส่วนเขาตรงนี้ครับมันชัดเจนว่าต้องมีอะไรสักอย่างชึบเข้าไปแน่นอนนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยร่างสุดยอดตัวนี้ครับคือการ ถอดเกราะนะครับผมแล้วก็นำไปรวมร่างกับหุ่นอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะงั้นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยผมถึงไม่ติดสติกเกอร์ครบนะครับก็จะเห็นว่าผมเนี่ยเลี่ยงติดสติกเกอร์ตรงที่เป็นช่วงรอยต่อนะครับไม่งั้นเนี่ยต้องบอกกันว่ามันจะขาดเอาแน่นอนนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้เขาเรียกว่าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างเท่รวมถึงมันเป็นการตีความ Superior Dragon ขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่งซึ่งส่วนตัวถึงแม้ว่าผมจะไม่ชอบ Strike Freedom ขนาดไหนนะครับย้ำครั้งที่สามแล้วนะครับแต่ผมก็ค่อนข้างโอเคกับการตีความใหม่แล้วก็การนำ Strike Freedom Gundam มาเป็น base มากด้วยเช่นกันนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับอ่าแต่ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดให้สรุปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่อยากได้กันดั้มแบบอ่ามีลูกเล่นถืออาวุธประกอบร่างอาวุธได้ทำนู่นทำนี่ได้ใช่ไหมครับตัวนี้ไม่เหมาะมากๆนะครับเพราะทั้งกล่องมันมีแค่นี้เลยไอ้ part ประกอบร่างที่ให้มาเนี่ยครับมันก็มาเล่นอะไรกับตัวนี้ไม่ได้คือมันต้องมีสองตัวถึงสามารถประกอบร่างกันได้แล้วนำ part นั้นมาเล่นได้เพราะงั้นตัวนี้เนี่ยเขาตอบว่าสำหรับคนที่อยากได้หุ่นแบบมีลูกเล่นเยอะๆแบบโอ้โหอลังการงานสร้างติดดาบติดนู่นติดนี่เปลี่ยน booster กล่องนี้อย่าซื้อนะครับไม่เหมาะสำหรับคุณสุดๆแต่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดคนที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยผมพี่ผมซื้อสองกล่องมาประกอบร่างกันอ่ะถ้าซื้อสองกล่องมาประกอบร่างกันเนี่ยมันคุ้มนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือตัวนี้เนี่ยลูกเล่นหลักคือการนำไปประกอบร่างกับอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยลูกเล่นของเขาเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาอยู่แล้วมันคือการที่เราซื้อกล่องนึงมาแล้วก็รวมร่างกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับเพราะงั้น ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่อยากได้ลูกเล่นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมแต่แน่นอนครับว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับการที่บอกว่าเอ้ยมันสวยมากมันเท่มากใช่ไหมครับใช่ครับตัวนี้มันสวยมากมันเท่มากแล้วผมรู้สึกว่าการที่มันดีไซน์ดีขนาดนี้การที่มันดูอลังการขนาดนี้ด้วยตัวของมันเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมีการติดอาวุธอะไรอลังการไม่ต้องมีการทำท่าอะไรเพิ่มนะครับถือว่าเป็นการดีไซน์แล้วก็เป็นหุ่นที่ผมชอบมากเลยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากครับสำหรับตัวนี้เนี่ยโดยเฉพาะจุดที่ผมชอบสุดเลยคือผมมักจะมีปัญหาที่ว่า SD กันดั้มในลายนี้นะครับขามันอะขยับยาก แล้วบางทีขามันเบี้ยวไปแล้วใช่ไหมครับเราต้องทำการขยับเข้าไปกึกกึกทีนึงถึงมันจะเข้าที่ แล้วบางทีเนี่ยผมนิ้วมันใหญ่เข้าไปไม่ได้บางทีติดสติ๊กเกอร์อีก แต่ตัวนี้นะครับมันแก้ปัญหาด้วยการมีหางเข้ามา แล้วหางเนี่ยมันทำให้ไม่ว่าขาคุณจะเบี้ยวขนาดไหน ไม่ว่าหาขาคุณจะหักขนาดไหน หุ่นก็ยังสามารถยืนได้อยู่นั่นเองนะผมจะเป็นนี่ด้วยครับที่สำคัญเลยคือส่วนเท้านะครับไม่มีสติกเกอร์เพราะงั้นไม่ต้องกลัวว่าวางเข้าไปเนี่ยสติกเกอร์จะขาดเพราะว่ามีการวางกับพื้นเสียดสีกับพื้นนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นนี่นะครับก็คือการรีวิวรีวิวประจำวันนี้ครับกับตัว Superior Strike F Dragon นะครับผมเหมาะกับคนที่อยากได้หุ่นสวย แต่ไม่เหมาะกับคนที่อยากได้หุ่นที่มีลูกเล่นเยอะๆนั่นเองนะผมจะเป็นแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นในวิดีโอวันนี้ครับก็จะเป็นเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย